ตัวตึงใช่ไหม หนูเจอ อุ้ยค่ะ อุ้ย น้องสีลา โอเค แม่อะ อยู่ข้างเลย อยู่ข้างเลย พร้อมนะ นับท่ากันมาไหม เตรียมท่ามาด้วยกันไหมอ๋อท่าใครท่ามันเนาะ ดูว่าใครแรงกว่า อ่ะพร้อมนะคะ นี่ต้องเป็นดาวดาวโรงเรียนใช่ไหมคนนี้
ใช่
ดาวมหาลัย หนูดาวเหรอ อ่ะพร้อมนะ อ่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ อ่ะน้องชื่อวันแล้วกันนะน้องวันโอเคน้องชื่อวัน น้องชื่อวันชอบทำท่า โอ๊ยชอบทำท่า โอเค อ่ะน้องวันอีกท่านพร้อมนะ หนูต้องอยู่ไกลหรือเปล่ากลัวแบบ กระโดดอะไรแบบ ท่าแบบท่าใหญ่เอาพร้อมนะน้องโอเคค่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ ชื่ออะไรคะน้องชื่อศิลา น้องชื่อศิลาชอบทำท่า ชอบทำท่า โอเคโอ้โห กลุ่มกลุ่มที่แปดหนักใจมากตอนนี้จะส่งใครมามา คู่กับเบอร์เจ็ดนะคะน้องศิลาบ้านไหนเนี่ยทำไมเราไม่เคย โอ๊ยบ้านช่างเงียบเราเคยเจอกันไหมน้องศิลาเคยเจอ น้องวันก็ สักหมู่หนึ่งโอเคคนละหมู่โอเคอ่ะมาดูว่าเบอร์เจ็ดนะได้โรคอะไร อุ๊ย บางภูมิสวัสดีค่ะผอ โอเค งั้นเราตอบกันเลยนะคะแต่พอได้พักเหนื่อยอ่ะน้องใครเคยเห็น บางภูมิเป็นอะไร ตอบน้องวัน เชื้อรา เป็นเพนเชื้อราเป็นเพนอะไรสักอย่างนี่แหละเออ โอเค โอเค น้องวันน้องศิลาเห็นด้วยไหมเห็นด้วย ถ้าไม่เห็นด้วยเออเห็นด้วยนะเพราะว่ามาด้วยกันเขาจะมาแตะคอกันได้เชื้อราน้องศิลาโอเค เป็นคำตอบที่ถูกไหมใครมองว่าเป็นอย่างอื่นแย้งได้นะ คุณหมอท่านอื่นแย้งได้นะเป็นอย่างเป็นเพี้ยเป็นแมงเป็นอย่างบอก อ่าเชื้อรา บอกเลยว่าโรคนี้เราเห็นอยู่แล้วนี่ไม่ใช่ปล่อยจนงอมนะบางคนบอกเอ้ามันงอมไงมันเลยเป็นแบบนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้เป็นอาการผิดปกตินะคะเฉลยน้องวันพร้อมนะศิลาพร้อมนะคะ เกิดจากเชื้อราถูกต้องค่ะ แจ็คพอตแตกยิ่งกว่าไมค์ทองคำไปค่ะเชิญค่ะ เก่งมากน้องศิลาเต้นไปด้วยสิเต้นไปด้วย อุ๊ยหนูเจอตัวตึง หนูเจอ